สวัสดีค่ะพี่น้องผู้รักการปลูกต้นไม้และก็เฮ็ดเกษตรเนาะ เอามื้อนี้สิให้มาเบิ่งในส่วนของการเฮ็ดระบบน้ำ คือปัญหาอย่างหนึ่งหลายๆคนนี่มักปลูกต้นไม้เนาะ มักปลูกต้นไม้ มักความสวยงาม อืม พอปลูกแล้วบาดนี้ บางคนก็ไปไสก็บ่ได้ เป็นหยังล่ะ โอ๊ย ข้อยบ่ไปดอก เออ ข้อยห่วงต้นไม้ ข้อยย้านต้นไม้ข้อยตายว่าซั้นเนาะ อิหยังประมาณนี้ เวลาปลูกผักปลูกต้นไม้นะคะ เออ มื้อนี้เราสิพา อ่า ผู้ที่รักการปลูกต้นไม้นี่มาเบิ่ง เอ่อ มาเบิ่งการวางระบบน้ำนะคะ คืออันนี้นี่อยู่ที่ไหกระติบข้าวเนี่ย เราบ่ได้รดเด้อค่ะ เรามีระบบน้ำเนี่ย เนี่ย อันนี้เราจะวางท่อสายดำนะคะ ท่อน้ำ อันนี้ก็คือเครื่อง คือเครื่อง ซึ่งถ้าจะรดซุมื้อนี่ก็บ่ไหวนะคะ บ่ไหว คือรดได้อยู่แต่ว่า โอ้โฮ ต้นไม้มันเยอะ ยิ่งถ้าบ่อยู่นี่ต้นไม้เรานี่ตายหมดเลย นี่คือระบบน้ำที่ให้เบิ่งมื้อก่อนนะคะ เนี่ยระบบน้ำ อันนี้พอถึงเวลาเนี่ย ที่เราตั้งเวลาไว้เนี่ย พอถึงเวลาปั๊บนี่มันก็จะรดของมันเอง มันจะรดของมันเอง เออ ฉะนั้นนะคะ ผู้ใดที่ปลูกต้นไม้ รักการปลูกต้นไม้เนี่ย เออ เฮ็ดต้นไม้ อันนี้คือระบบน้ำอัตโนมัติ ใส่ถ่าน ใส่ถ่านต่อกับน้ำประปาก็ได้ ต่อกับระบบน้ำปั๊มก็ได้ โซลาร์เซลล์ก็ได้นะคะ ได้หมดเลย เนี่ย เราก็จะวางท่อไป เออ คืออย่าง คืออย่างต้นนี้เนาะ มันจะมีท่อ อันนี้ก็จะเป็นท่อน้อยๆ เส้นน้อยๆ แล่นลงมา อ่า ลงมาใส่ต้นนี้นี่ มันก็จะเป็นจั่งซี้นะคะ ใส่ต้นนี้ เอามาใส่นี่ อืม ต้น ต้นไม้ประเภทใดที่มักน้ำบ่มักน้ำ เราก็ตั้งไว้ห้านาที สิบนาที มื้อละเทื่อ คืออย่างต้นนี้นะคะ ต้นนี้ อ่า ต้นนี้ก็เป็นสายนี่ สายนี้ไหลลงมา สายนี้ไหลลงมา เออ ประมาณนี้นะคะ เออ มันก็จะทำหน้าที่ของมัน เราก็จะดูแลแค่ ดูแลแค่ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย เออ เนี่ย ก็จะเป็นระบบน้ำ เราก็จะแล่นตามท่อจั่งซี้ หลายหลายคนบอกว่า โอ๊ย บ่ได้ไปซั้น บ่ได้ไปไสมาไสก็ญ้อนห่วงต้นไม้ ห่วงบ้าน เออ ห่วงบ้าน ห่วงต้นไม้ เฮ็ดระบบนี้ล่ะค่ะดี ไปเป็นครึ่งเดือนก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่ามันจะทำหน้าที่ของมันเอง ถึงเวลามันก็รดแหละ นี่ เนี่ย มีก็จะมีน้ำตลอด เราก็จะดูแค่วัชพืช โอ้ อันนี้ยังบ่ได้ถอนเนาะ เบิ่งแค่พวกวัชพืชเนี่ย ถอนวัชพืช ถอนออกจั่งซี้ เออ ดูแค่วัชพืช เอาปุ๋ยใส่แค่นั้นล่ะค่ะ บ่มีหยัง เราดูแลเอง ผู้ใดที่มักรักการปลูกต้นไม้ ปลูกผักปลูกหยังคือกันค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังเราจะไปเบิ่งแปลงผัก แปลงผักของเราก็ใช้ระบบจั่งซี้คือกันค่ะ คือบ่ต้องไปรดมันเลย อืม เฉพาะยืนรดต้นไม้นี่ก็ โอ๊ย <laughs> บ่แม่นน้อยน้อยเดะ คือผู้ใดที่มักความสวยงามนะคะ คือจั่งซี้ เออ คือจั่งซี้เราก็เฮ็ดไว้ แต่ภายในอาคารเนี่ย ภายในใต้อาคารนี่เราจะ เอ่อ บ่ได้ใช้สายระบบ อันนี้ก็จะมีประมาณห้าหกต้น ห้าหกต้นประมาณนั้นล่ะค่ะ อืม อันนี้ให้มาเบิ่งระบบน้ำเด้อ ผู้ใดที่สนใจเดี๋ยวก็คือเว้าหั้นล่ะ เดี๋ยวมื้อ มื้อหน้าเดี๋ยวจะมาลงคลิปวิดีโอให้เบิ่ง เครื่องออโต้ เขาเรียกว่าช่วยเกษตร ผู้ใดที่รักการปลูก ปลูกหลายนั่งรดอยู่สองชั่วโมงก็บ่แล้ว ผู้ลางคนว่ายืนรดอยู่สองชั่วโมงก็บ่แล้ว มื้อใดบ่อยู่บาดนี้ตายคักคักต้นไม้ว่าซั้น นี่แหละค่ะ เครื่องนี่แหละค่ะ บ่ได้แพงนะคะ เครื่องนี้ อยู่ อยู่ อยู่ไร่กระติบข้าวเราเนี่ย ติดตั้งไว้หลายจุดเลยล่ะค่ะ มีเป็น โอ๊ย ประมาณเกือบยี่สิบเครื่องพู้นมั้ง ยี่สิบจุดพู้น ถึงเวลาเราก็ไปแค่เช็กเบิ่งซื่อซื่อค่ะ ว่าจุดนั้นจุดนี้ถ่านหมดบ่ บ่หมดบ่ แค่นั้น นี่ค่ะ มันก็ได้ความสวยงาม คือเราก็วางต้นไม้เป็นจุดจุดว่าเรามักแบบใด เอามาให้ผู้รักการปลูกต้นไม้เบิ่งเนาะ